สวัสดีครับทองกี้ทับถนนครับ ตอนนี้เขารออัน นางเอกครับนางเอกแบบตัวนี้ขาดไม่ได้เลยครับผม
โตนี่คือหมานี่เนาะ โตนี่
เราจะพาไปหาหมูนะครับผม
นี่นางเอกโตนี่ขาดอะไร
นี่ครับนางเอกคนนี้ครับแบบว่า
อุตสาวได้เนี่ยไปจองไว้
โอ้ย
หน่อยคนนี้
ไปแต่งหน้าครับสุดยอดเลย
แต่ง ช่างอะไรนะ ลืมแล้ว เมคอัพน้องน้ำปิ่น
น้ำปริม
น้ำปริม
วันนี้แสดงเป็นยังครับเนี่ย
วันนี้แสดงเป็นนางเอกจ้า
วันนี้ตอนนี้เรารออะไรครับ
เรื่องหยังจ๊ะ
ตอนนี้เรา
เรื่องยังจ๊ะ
คำถามต่อที่นางเอกเรื่องหยัง
นางเอกเรื่องยังครับ
บ้านผีปอบ
บ้านผีปอบ
มาถามไปถามไปเมื่อกี้นั่งรออะไรคะ
เมื่อกี้นั่งรอตอนนี้นั่งรออะไรครับ
นั่งรอโรยช็อกโกแลตค่ะ
เหี่ยว
เนี่ย
โฆษณาเลยยายนั่งรออะไร
อุ้ยพี่หนา
เอาโฆษณานะ
โฆษณา
ส่วนนี้ก็
เขาต้อง
กันหนยาก
อุ้ยกระนุนละเรื่องนี้นะยายนั่งรออะไร นั่งรอรถช็อกโกแลตอะไรช็อกโกแลตก็เฮียแล้วหัวเรา
แทนนี่ครับพี่รู้จัก
สวัสดีครับอู้เอวจ้ามัด เคี้ยวดีแท้น้องเพิ่มเสียงให้อีกนะ
คันยอมครับคันยอม
โอ้มันยอมมันยอม
มีหอดเพลงบอกดี สิมามีปลุกอะไรก็อะไรแต่ก็พูดในพวกเพลงกันเลยคนว่า
นางเอกหนังเรื่อง
และเขียนให้อ่านนะ
หนังเรื่องอังกอร์วิสเรกแบงบอทางได้อังกอร์
เออนี่ผมอยากที่ไหนเรียน
อังกอร์
มันไม่เหลือยังยางเขาจะปลาอังกอร์กันได้
พวกไปก็จะออกลายแห้งเนาะ
เอาเขาเน้นโชว์ละครเพลงนะ ไปรับเรื่องเนาะ
ไม่ไงก็หมายถึงว่าเอาไปใช้ในเพลงเห็นไหมเมื่อกี้นั่น
เดี๋ยวโจรเข้ามันเทียนนี่
ไม่เห็นไหมเมื่อกี้เขาเอาโชว์
เขียนชื่อ
เขาใส่ชื่อคอมเมนต์ไปแต่เขา
แต่ว่าไทยเจ้านี่โอ้ยแสนวิวได้นี่คลิปนี้มีงั้นเจ้านี่แสนวิว
ฉันในแสนวิวอีนี้เราก็
ทำไม
ไปหาปากไม่ก็คือ
ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเรา
แต่ต้องเห็นบ้านเลยดิแบบ
ขอเฮ็ดแล้วบ้านคอยน่ะ
จะซื้อยัง
เอาบ้านอ่ะฮักเล็กเนี่ยตอนนี้มีแล้ว8 คนค่ะหางเครื่องเจ้าของ4ค่ะ คนในวงอีก3 4มีค่ะอีก2เป็น8คนแล้ว
เนี่ยแล้วเพื่อนผมมาเนาะ
ก็มาแต่งเอง
เอาเธอเห็นเธอจะติดตามฉันเธอก็บอกไปติดตามฉันเองยังไงฉันเชิญไปจะบอก
ชื่นใด
มันต้องเชิญได้จะเขาได้
ใจทุกคนหูจักผู้ใดให้มาไล่ดีๆผู้ใดอันนี้เธอส่งเชิญไปเลย
มันต้องเชิญ
เลย
มึงอย่ายิงไหน
ไม่ต้องให้เขาซื้อ
ผมเชิญไปเลยมือน่ะ3,600 คนของผม
เชื่อเลยอยู่ได้ผมเชื่อ
เดี๋ยวผมกดไปเลยมันจะว่าเชิญทั้งหมด
บางคนก็ยอมรับเขาสิเนาะใครไม่ยอมรับเขาก็ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเขาเชิญไปแบบ
แบบว่า
มีเกียรติ
วานไปเลยบอก
ตอนแรกนะกลุ่มบ้าน FC นุ่นเวียนเฮ็ดแบบสาธารณะ
แต่งหน้าจะขาวแห้ง
คนเขา3,000เปิดเป็นส่วนตัวพวกคนเขา7,000
เขาไม่ใช่บ้านเรา บ้านของเขาไม่ใช่บ้านของเรา
อย่าไปอิจฉาเขา
คนว่าหนาคนดำปวดบ่
ฝาก
ของเขา
พอดี
มันไม่ใช่ของเรา
ปล่อยเขาไ
ฝาก
มันมีความนวด
ป
ของเขา
บ้านเจ้า
เจ้า EP
มันมีอยู่แต่ว่ามันสีดำปวดบ่
ลงคลิปเกี่ยวกับหยังเลย บ้านเจ้าลงคลิปเกี่ยว
ฮะ
เบิ่งอยู่แม่นบ่
กับหยัง
บ่ให้เหตุหยังอยู่
ยายแหล่ยายแหล่เจ้ามีอันนั้นบ่ยาย
ฮะ
ยามันผมปะจ้า
โนเลยค่ะ
ไม่เจ้า
น้องแหลพูดไม่มีอะไร
คือบ่มีอะไร
เอาหลวดที่เป็นธรรมชาติ
มีจิตวิญญาณอยู่นะครับ
คนมาที่เกาหลี
รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่
โอ้ยแร่
เจ้าของเป็นบ่เพลงนี้
นุ่ง
โอ้ยแค่กระไดค่ะ
เอาลองลองลองต้องลอง
รักที่นามสกุล
นี่
เมื่อครับพี่น้องตอนนี้
รักอีหารถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมี
ยายแหล่ยายแหล่
ผู้สาวก็ผู้เบาผู้สาวก็ผู้เบาเป็นหยอก
รถยนต์ให้ขี่
มีสตังค์ให้จ่ายใช่ไหม
กัน
จะตั้งให้ขี่มัน
ยายแหล่ EP 6
มีรถยนต์ในกี่
โอ้ย ว่ามันจะเสียบเนี่ย
อ่ะมี
แพงไปทั่ว ของเขา
ยินว่ายายแหล่ EP 6 เขามา battle กัน
โมมี่กระจำมาบอกว่าไพ่ห่วงก่อนได้ดิ
นี่ล่ะน้องก็เลยได้ขึ้นเสียง
ว่าผมก็เหล่เนี่ย
ยายแหล่
ใส่
เห็นว่า EP 6
ฮะ
EP 6
ไม่ยัง
เขามา battle กัน
เออ
เพลงบอแมนเพลงสากล
รักแท้นะ ยังกับเพลงสากุล
เจ้าสาธิตบ้างที่ละพ่อน
เปิดสิว่า I'm going under and this time I fear there's no one to save me.
เอาต่อ
And for me go me can I know
เอา
I need somebody to heal,
me can
ห้อง ไห้เลยเพลงนี้
somebody to know,
น้ำตาไหลทันที
เอา
somebody to
ฉัน
ต่อ
help.
บอกฉันมาหูเหลืองฉันก็มาหายนะฉันว่าไม่เพลง
เจ้าต่อพี่นุ่นห้องแล้ว
มาให้
Just to
น้ำตาไหลย้อน
แก
know how it feels.
ฟังโมโหเลย นะ
เอาสดสดสดแบบ
Hear your head,
แลกให้หิวติละ
hear your head.
เรามีความสามารถ
เฮลเนี่ย
มันก็สามารถพูด
เอว บอบอเอ๋ยเจะเลยนะพบกับผลงานเพลงสากลของน้องแหล่จาก A B C D
A B C
Happy birthday to you
to you
นั่นเมื่อกี้หรอจัดฉากให้ฉัน จริงๆแล้วก็ไม่ได้
สอบมุกกระโดดไข่อยู่เบิดมือที่ไปทัน
เออสอบมุกแต่แล้วยังว่าขอยังมาคือว่าเขาจะเอามุกไปเห็นบอมาหาเลยคุณพ่อกับมาบอกมุกไปแล้วเห็นบอ
บ่ทนจำจิ
เพื่อจะลืมเด้อมุกอันมุก
แล้วเราบอกว่ายังไง
มันพาข่อย
ไปสีเป็นน่ะ
จะจำไหนบ่จะจำได้บ่
คุยไปคุยมาคุยหอดข้อปีเมียคุณ
มุกสีตายไปสีเป็นที่ว่าสีจะมองตายนะ
กะสิอยู่ในแต่มัน พูดบ่คือพ่อว่าสิออกไปยังบ่คือพ่อ
จะจำได้บ่มุกที่เพิ่นบอก
ปล่อยห้องมองจะสีจะ
เออ
มันมายังก่อน
คว้าสีจะคว้า
เอาละครับพี่น้องตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วง
ขุนเอียงก็ขุนหีบ
ลอยแกหิน
อยู่ในห้องครับ
ขี่ฮับไปมาบิน
บรรยากาศในห้อง
ขนทั้งหินขนทั้งหินขนทั้งหินรวมก็หินนี่ล่ะ
บ้านพักศิลปินภูไทยครับขอบพระคุณพ่อวี่วีรพงษ์วงศิลป์ครับ
เออ
ประมาณนี้ล่ะ
ให้
คือว่าเจ้าเรียนทั้งเวทีเจ้าจำได้บ่
ห้องมา
ได้มันก็บอกอะไรไป
ให้ของมา
ห้องมา
หลดบอกว่าอยู่เขาก็ไล่ไปหลด
เจ้าใครเอาเมื่อนี่
ว่าแม่เนี่ยก็เรียกให้ห้อง
เพราะว่าอันหน้าเจ้าคือแม่พัสลีแห่งนี้ข่อยลงคลิปก่อน
มาแต่งตัว
อีนี่บอก
แม่นแบบคือเลยแบบคือแม่พัสลีเลย
ขอบพระคุณหลายๆครับผมพี่น้องมื่อนี้กะ
ตรง
เขาว่า
สิขออนุญาต
นี้มั้ง
แม่นบ่เอ้ย
เตรียมตัวขึ้นเวทีซะก่อนครับพี่น้อง
แอคแอคหน่อยนิดนึง
อย่าเอามาไก่หลาย
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง
เอาข่อยคือเหล่
ไม่เห็นความ
YouTube ทองเดชทับ
ข่อยคือ
จริง
ถนนด้วยคร
เหล่แท้
อ๋อได้แล้วเหรอ
ับได้แล้วครับ
ก็ไม่ได้ขาวนี่ล่ะ
โอ้
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แม่นจะแต่งแล้ว
subscribe ช่อง YouTube นุ่นน้อย Official ด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสิ่งดีๆของพวกเราด้วยนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็สมมาพระควรครับพี่น้อง
ไม่นี่ครับ ขอเข้ามาสวัสดีครับผม
ฉันก็บอกแบบความจริงอย่าลืมกดไลค์กดยังบอก
เอาเจ้าพี่ในคอย
แม่
เจ้าบอกกันเลย 3 2 1
เจ้าพี่ในคอย
อย่าลืม เอ้ยลืมมาเห็นบอก
กดไลค์กดแชร์
ลืมแล้วอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
พี่น้องอย่าลืมแต่ว่าแหล่ไม่ลืม
subscribe กดกระดิ่งนิ่งๆให้กับช่องเราด้วยนะคะ
ช่องเราเว้
ฝากช่อง
ย
ทองกี้ทับถนนด้วยนะครับว้าย
เอออย่ามา
ทำกี้และแหล่วะ
ถูกแล้วจะมาถูกที่แล้ว
พี่นั่นแหละ
ทองกี้และทองหลุด
ที่สุด
<laughs> ทองที่ก็ทองหยอด
ยิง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 
ทองกี้และทองเก้
โอ้
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับฝากติดตามบ้านเอื้อยเพื่อนนะครับ
ทองกี้ เออแหลทองเก๋เด้อ
นางเอกหนังครับผมโอ้อันนางเอก MV ครับบ้านพี่ปอบ
เขาน่ะบอกท่องนุ่นเขาท่องเบรกข่อยนี่ท่องเก๋ว่ะ
ไปแล้วครับ สวัสดีพี่น้องเลยตี แอปแอป